น่ากินมาก อาม้าเบเกอรี่เพื่อนๆ โอ้ยเห็นแล้วจะใจละลายนะคะ สแกนอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะที่นี่สแกนอย่างเดียวเพื่อนๆร้านพวกนี้ได้เชลล์ชวนชิมหมดนะคะ เอมิลี่ค่ะร้านนี้ก็เป็นหนึ่งร้านนะคะที่คิวยาวขายดีนะคะลิศให้ดูนะคะเนี่ยแสงตรงเนี้ยเดี๋ยวพอตอนพระอาทิตย์ตกสวยมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศอยู่ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะตรงจุดนี้นะคะที่ลิศยืนอยู่เนี่ยสามารถไปเที่ยวได้หลายงานมากเลยนะคะคลิปที่เรากำลังจะไปเนี่ยคืองาน Impact เชลล์ชวนชิมค่ะอยู่ทางนี้นะคะหน้า Impact เลย แล้วก็วันนี้นะคะอยู่ที่ Impact ทั้งวันเลย คลิปก่อนหน้านี้ลิศพาไปเที่ยวงานผ้าไทยนะคะ เดี๋ยวให้ดูพิกัดนะคะเผื่อเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ งาน ผ้าไทยนะคะอยู่ฮ6ฮ7นะคะมีของกินเยอะเลยของกินแบบว่างานโอท็อปเลยค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะที่ลิศยืนอยู่คืองาน Motor Expo ค่ะจัด Challenger 1-3 งานใหญ่มากคนเพียบเลยนะคะ ตรงเข้าไปอีกนะคะทางด้านนี้นะคะเลยฮ6ฮ7ไปเป็นงานไทยวัสดุอะค่ะงานแบบพวกของแต่งบ้านอุปกรณ์แต่งบ้านนะคะงาน Motor Expo นะคะจัดถึง10 ธันวานะแล้วก็งานผ้าไหมนะคะจัดถึงวันที่2 ธันวาค่ะ ไทยวัสดุนะคะจัดถึงวันที่8 ธันวาค่ะเพื่อนๆแล้วก็งานที่เรากำลังจะไปก็จัดถึงวันที่8เช่นกันเพื่อนวันนี้ลิศออกมาทางนนทบุรีนะคะได้สัมผัสลมหนาวอ่ะก็เป็นวันแรกนะคะที่ได้รู้สึกถึงลมหนาวนะคะลมเย็นๆแล้วก็งานนะคะเดี๋ยวช่วงพระอาทิตย์ตกดินสวยมากตรงด้านหน้าเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราข้ามนะคะไปฝั่งนู้น เวลาที่น้องๆมาดูคอนเสิร์ตก็จะมาที่นี่ใช่ไหมคะอารีนา พี่วินมอเตอร์ไซค์ถ้าหากเพื่อนๆมาเนี่ย จะมีรถนะคะรถ นี่เรียกรถรางนะคะของที่นี่แหละก็รอตามจุดนะคะจะมีจุดทางด้านนอกด้านนี้เป็นถนนป๊อปปูล่าค่ะ เขารถรางเนี่ยเขาจะวิ่งเป็นวงกลมนะคะ นั่งไปเดี๋ยวเขาก็ขับวนไปวนมาอยู่อย่างนั้นนะคะจะลงตรงฮอไหนก็สามารถลงได้ ส่วนเส้นทางที่ลิศมาเนี่ยเป็นรถตู้นะคะจากอนุสาวรีย์ชัยลิศนั่งมาทางขึ้นจากฝั่งเกาะพหลโยธินนะคะแถวแถวหน้าธนาคารออมสินเซเว่นนะคะจะมีคิวรถตู้เขาจอดอยู่ ค่ารถ35 บาทค่ะนั่งมา25 นาทีเองรถไม่ติดขึ้นทางด่วนนะคะ จอดตรงนี้เลยจอดทางนี้ค่ะเพราะว่าทาง Challenger เขากำลังทำนะคะเขาก็เลยไปจอดหน้าอารีนา ขากลับเนี่ย ก็ให้ข้ามไปขึ้นฝั่งตรงข้ามนะคะหรือว่าถ้าไม่มีฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็นั่งรถบัสเนี่ยรถรางของทางที่นี่นะคะไปลงตรงคอสโมบาซ่าแล้วก็เดินตรงออกไปนะคะตรงออกไปขึ้นไปที่ชั้น2ของคอสโมบาซ่านะคะเป็นอาคารจอดรถน่ะตรงนั้นก็จะมีจุดนะคะที่ เป็นอู่นะคะเป็นคิวรถตู้นะคะหลายที่เลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะรีบหันกลับมาก่อนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งอะค่ะที่มีรถตู้ไปงามวงวานนะคะไปจตุจักรไปได้อีกหลายที่นะคะแต่อนุสาวรีย์ไม่มีนะคะตรงนี้อนุสาวรีย์ชัยต้องไปขึ้นตรงคอสโมค่ะ หรือไม่ก็ฝั่งตรงข้ามถ้ามีนะคะ นี่เนี่ยรถแบบนี้ค่ะเนี่ยเขาจะวิ่งรับคนนะคะ เนี่ยรถแบบนี้ค่ะน่ารักน่ารักเนี่ยแหละเพื่อนๆขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็ไปลงตามจุดต่างๆได้ ตามฮอต่างๆเดี๋ยวลิศจะข้ามนะคะไป เชลล์ชวนชิมกันดีกว่าน่าจะเดินได้แล้วนะคะไม่ร้อนแล้วล่ะ5 โมงละ วันนี้ที่ลิศมาเป็นวันที่29ค่ะ29 พฤศจิกายนนะคะพ.ศ. 2567 เวลาตอนนี้ก็5 โมงดีหรือยังเอ่ย5 โมง 1 นาที นี่ไงงานไทยวัสดุนะคะแกนเซลล์ 70% เพื่อนๆวันนี้ได้เจอ FC ค่ะ พี่เรือกอและนะคะที่มาคอมเมนต์ในวิดีโอบ่อยๆเพื่อนๆนี่กำลังนั่งกินขนมอยู่นะคะอยู่ด้านนอกห้างนะคะพี่เขาเดินมาทัก ลิศเป็นคนที่เวลาซื้ออะไรไม่ได้ซื้อจากในห้างนะคะก็ไม่ค่อยนั่งกินในห้างค่ะจะเดินมานั่งกินริมถนน ขอบคุณมากนะคะที่ทักกันได้เจอพี่เขาแล้วนะคะเห็นคอมเมนต์ทุกคลิปเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ นี่ Impact นะคะ Impact เชลล์ชวนชิม 29 พฤศจิกายนถึง 8 ธันวาคมค่ะเวลาบ่าย 3 โมงถึง 4 ทุ่มไม่ใช่นะคะเที่ยงคืนค่ะ 24.00 น.ไปดูว่ามีร้านอะไรนะคะมีแบบเหมือนลานเบียร์ หน้างานค่ะ ชาชัก บรรยากาศดีเพื่อนๆลมหนาวๆ ขอบคุณค่ะ หอยจ้อปูแม่วันนานะคะ ร้านเด็ดๆเลยนะคะเชลล์ชวนชิมเอมิลี่ค่ะร้านนี้ก็เป็นหนึ่งร้านนะคะที่คิวยาวขายดีนะคะ5 โมงนะคะต้องรอกิน6 โมงเย็นค่ะเพื่อนๆเจม แหย่เข้าไปค่ะ ข้าวหมากรสสุคนนะคะ เฮ้ยเห็นแล้วจะใจละลายนะคะ
ค่ะได้นะคะ กล่องเล็ก80ค่ะ ลูกค้ากล่องใหญ่160
เอากล่องเล็กค่ะ
สแกนนะคะ ลูกค้ารับสแกนอย่างเดียวนะ
ค่ะค่ะ รับสแกนแล้วก็สแกนอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะที่นี่สแกนอย่างเดียวเพื่อนๆเสร็จอาม่าไปแล้วอ่ะ อาหมงหม่าล่าค่ะ สุกี้หม่าล่าหมูนะคะสุกี้น้ำขาวหมูมาม่าผัดหม่าล่าหมู อันนี้ลิศเดินวนมาทางขวานะคะจากทางเข้า สยามโคโค่นะคะน้ำมะพร้าว สยามโคโค่ทีค่ะ นี่หมูยอและชาลิสามานะคะ หมูยอเจ้าอร่อยค่ะ โหแสงสวย ลิศมาที่นี่ลิศติดใจอะไรรู้ไหมคะปีที่แล้วพระอาทิตย์ตกดินเพื่อนๆลิศให้ดูนะคะเนี่ยแสงตรงเนี้ยเดี๋ยวพอตอนพระอาทิตย์ตกสวยมาก ยืนพื้นก๋วยจั๊บน้ำข้นบางขุนนนท์ค่ะ อันนี้ก็น่ากินอะหมูกรอบมาก โจ๊กใหญ่ตวดนะคะ โอ้ยน่ากิน สวยเดี๋ยวกลับมาอีกทีนะคะให้ตกกว่านี้อีกนิดนึง งานกำลังเริ่มนะคะ บ้านหนุนค่ะ แชมป์ถ้วยพระราชทานนะคะร้านอาหารบ้านหนุน มีไก่ด้วยไก่กะทิ มีไก่ด้วยไก่กะทิ ไก่กะทินะคะ ท่านไหนอยากทานมีทอดมันด้วยค่ะ ข้าวผัดปู <laughs> ยายทำให้หลานขายนะคะ ยังตั้งไม่เสร็จเพื่อนๆ ร้านนี้ขนมไทยอร่อยนะคะ จิตสดชื่น สวัสดีค่ะ กะเพรานะคะ กะเพรากายละเอียดโหสุดยอดชื่อร้าน โอ้น่ากินมาก ไข่ดาวแบบว่ายังไม่สุกนะคะ เล็กหงค่ะ ปีที่แล้วเราก็เจอนะคะ ร้านเกาเหลาปลากระพงนะคะ เกาเหลาปลาเก๋านะคะ ข้าวต้ม ขนมจีนภูเก็ตอาม่าค่ะ
อันนี้ไม่เผ็ดจ้ะ เผ็ดไม่เยอะค่ะ แต่มันก็จะเข้มข้นนะ <laughs> มันจะแบบเป็นเครื่องเทศ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้น้ำพริกหวานค่ะ ทานเผ็ดน้อยหรือไม่ได้เลย น้อยใช่ไหม ก็อันนี้ผสมกับอันนี้ เยอะหน่อยแล้วก็ผสมไป
น้ำพริกกับน้ำยากะทินะคะ ไม่ทานเผ็ดก็กินน้ำพริกก็ได้ค่ะ มีขนมจีนน้ำยาปูนะคะ บ๊ะจ่างภูเก็ตก็มีค่ะ อากาศเปลี่ยนมากค่ะวันนี้ เนื้อแคมป์ไฟนะคะ ข้าวมันไก่ตอนท่าช้างนะคะ จันทบุรีค่ะ มีคิวแล้ว ร้านพวกนี้ได้เชลล์ชวนชิมหมดนะคะ ข้าวขาหมูค่ะ ขาหมูเพลินพุง แสงสวยมาก ขาหมูเพลินพุงนะคะ มีขาหมูแล้วก็มีกระเพาะปลาค่ะ ใน Impact ใครขายเอ่ย <laughs> สวัสดีค่ะ Impact เมื่อกี้ไปมาค่ะ เห็นอยู่ใน Impact ก็มีนะคะร้านนี้ Impact ก็ละงานผ้านะคะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ร้านขาหมูเพลินพุงค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ คั่วไก่ไอ้เข่านะคะ พ่อครัวสุดๆ
นึกว่าลูกค้ามีแต่ตากล้อง
<laughs> เชฟบอกว่านึกว่าลูกค้านะคะ ตากล้องเพียบเลย น่ากินมาก จรินนะคะ หอยจ้อกันเชียงปูค่ะ ร้านจรินหนองมนนะคะ งานนี้เป็นอีกหนึ่งงานที่แสงสวยมาก แต่อย่ามาตอนเที่ยงๆหรือบ่ายนะคะ <laughs> ร้อนสุดๆ เต้าหู้ทอดนะคะ เต้าหู้ทอดสวัสดีค่ะ พัดตำยำย่างนะคะ ตำไทย 60 นะคะ โคราช 60 ฝูนะคะ สเต๊ะสถานเตาค่ะ เจ๊พาหอยแครงลวก ขาหมูนครปฐมนะคะ ลีอิกเซ็งค่ะ เชลล์ชวนชิมอีกหนึ่งร้านนะคะ กะละมังโตโต เฮงนะคะ หอยทอดชาวเลค่ะ อีกหนึ่งร้านอร่อยนะคะ ร้านนี้วันนั้นพาไปเจอที่หน้าสามย่านมิตรทาวน์นะคะ ลูกชิ้นนะคะ เรือสามลำ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นนะคะ ชาภูเก็ตค่ะ ชาชีส50 บาท หมูกระด้ง มีหมูเค็มแบบดั้งเดิมนะคะ หมูเค็มแบบชิ้นยาว เฟรนช์ฟรายเนื้อหมึก หมึกเน้นๆ แน่นเต็มคำ มีไอศครีมนะคะ แล้วก็เป็นมัทฉะนะคะ อ๋อดีนัทนะคะ อยู่ตรงกลางเลย ถั่วธัญพืชค่ะ ตรงนี้ทางเข้านะคะ ซ้ายมือร้านแรกนะคะ ขนมกุยช่ายสูตรต้นตำรับตลาดพลูค่ะ งานอาหารอร่อยนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีๆนะคะ จัดถึงวันที่ 8 ธันวาคม 2567 ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมและติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ Super Thanks ให้ริศหรือว่าสมัครสมาชิกช่องนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ